มันต้องอย่างนี้ มันต้องแซ่บอย่างนี้ ค่อยยังชั่วที่ผ่านมายายแจ๋วทำอะไรให้ฉันก็ไม่รู้
คุณผู้หญิงคะคุณหมอมาหาค่ะ
อุ๊ย
ว่าไงเธอ
สวัสดีค่ะพี่หมอเป็นไงมาไงคะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ก็เดินตามเด็กเธอมานี่แหละ
เดี๋ยวนี้มีมุกนะคะ
ตายแล้วนี่เธอทานอะไรเนี่ย ดู
ยังไม่ตายค่ะยังอยู่
ส้มตำเผ็ดๆทั้งนั้นเลยแล้วก็พริกเม็ดโตๆนั่นเลยเนี่ย
ไม่รู้เป็นไรท้องนี้นะคะแบบทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวอาหารแซ่บๆรสจัดๆเยอะมากเถอะ
เธอต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะเผ็ดๆอย่างนี้ไม่ดีต่อลูกนะ
อ่ะมันไม่ดีเหรอคะเนี่ย
ไม่ดีสิดูสิมันต้อง
น้ำมาแล้วค่ะ
เอามาแล้วแจ๋ว
นี่ค่ะกาแฟของคุณผู้หญิงนะคะ
ตายแล้วนี่เธอกิน
มาเลย
แล้วก็ขนมหวานหวานด้วยค่ะ
กาแฟแล้วเลยนี่ มีทั้งของเผ็ดๆทั้งกาแฟทั้ง เค้กแบบนี้ด้วย
ก็อร่อยไงคะพี่หมอ
เธอไม่รู้ได้ไงเนี่ย ง่ายๆเลยสิ่งที่คุณแม่ท้องนะต้องกินเลยและที่จำเป็นก็คืออาหารครบ5หมู่แล้วก็จำเป็นเลยก็คือ folic acid ต้องเริ่มทานก่อนที่จะตั้งครรภ์อย่างน้อย 3 เดือน เพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของลดเรื่องของเด็กพิการทางสมองและไขประสาทได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันที่2เลยก็คือเรื่องของธาตุเหล็กธาตุเหล็กเนี่ยมีความสำคัญและจำเป็นมากเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดซึ่งเราเจอมากก็คือพวก ตับพวกผักใบเขียวพวกนี้มีธาตุเหล็กเยอะเพราะฉะนั้นที่3เลยที่จำเป็นเลยก็คือเรื่องไอโอดีนเพราะช่วงไอโอดีนเนี่ยระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยต่อมไทรอยด์ทำงานหนักขึ้นแต่ถ้าเกิดขาดไอโอดีนเนี่ยลูกออกมาได้นะแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่าถ้าไปฝากท้องเร็วเนี่ยมันจะมียาชนิดหนึ่งตอนนี้ก็คือเป็นยารวมซึ่งมีทั้งธาตุเหล็กนะมีทั้งโฟลิกนะครับมีทั้งไอโอดีนอยู่ในเม็ดเดียวกินวันละครั้ง
อืม อืม
อันนี้ก็จะช่วยที่จะทำให้ลูกในท้องเธอเนี่ยแข็งแรงแล้วก็พัฒนาการสมวัยได้เมื่อคลอดออกมา
อืมแต่คุณหมอคะแจ๋วเนี่ยแอบเห็นคุณผู้หญิงนะคะกินขนมจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กตอนเนี้ยแจ๋วสับสนค่ะไม่รู้ว่าท้องหรืออ้วนแล้วเป็นอย่างเงี้ยจะดีเหรอคะ
นี่ ท้องหรืออ้วนคำนี้เนี่ยเดี๋ยวจะโดนนะแจ๋วเธอเป็นลูกพี่หรือว่าลูกน้องฉันกันแน่ยะ
จริงๆแล้วแจ๋วพูดถูกแล้วซึ่งจริงๆในช่วงที่ตั้งท้องเนี่ยน้ำหนักไม่ควรที่จะเกิน10หรือ12กิโลและกินก็ต้องกินให้พอเพียง
อุ้ยคุณหมอเนี่ยเก่งสุดๆเลยค่ะคุณหมอเก่งอย่างนี้ทำไมไม่มีลูกเองเลยล่ะคะ
เดี๋ยวฉันว่าจะต้องหาคนใช้ใหม่แล้วนะเนี่ยฉันหาให้เองดีไหมแถวบ้านเยอะแยะเลยแบบนี้